สวัสดีครับ กับผมครูเชานะครับ วันนี้เป็นคลิปแรกที่จะมาอัดวิดีโอการสอนนะครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาลองทำโจทย์เลขกันดูง่ายๆสักข้อหนึ่งนะครับ เป็นคลิปแรกที่อัดขึ้นมาก็มาลองชมกันเลยนะครับว่า การสอน <laughs> แบบ อัดคลิปวิดีโอจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
เอาละครับมาดูโจทย์ข้อแรกกันเลยนะครับ โอ้โห อะไรของมันเนี่ย โจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์มาจากเรื่องของเศษส่วนพหุนามนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าโจทย์เนี่ยมันยาวมาก ก่อนอื่นเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ในการทำโจทย์ข้อนี้มาก่อนนะครับ เราจะใช้ดินสอครับ ดินสอของเรานี่ครับ นี่ครับ ดินสอของเรานี่ก็จะเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ ต่อไปครับยางลบนะครับ ยางลบนะครับ โอ้โห เป็นอะไรที่ มันจำเป็นมากครับ ถ้าเกิดเราใช้ปากกาทำอย่างสมมติเราใช้ปากกาทำนะครับ มันจะแบบว่า พอเราทำผิดแล้วเราลบเนี่ยมันอารมณ์เสียครับ และอย่างที่สามครับ อย่างที่สามครับ ต้องขาดไม่ได้เลยครับ กระดาษเช็ดชู่ครับ กระดาษเช็ดชู่เอาไว้ทำอะไรครับ ซับเหงื่อครับ เวลาเราทำเราอาจจะเครียดได้ครับ เราจึงต้องมีกระดาษเช็ดชู่ไว้ครับ สำหรับเรื่องเศษส่วนพหุนามมันคืออะไรหรอครับ เดี๋ยวเราจะมาลองอธิบายให้ฟังนะครับ เอาครับ มาดูกันนะครับว่าเศษส่วนพหุนามมันมีที่มาที่ไปยังไงครับ เริ่มต้นนะครับ เรื่องแรกก็เลยคือเรื่องของ จำนวนครับ จำนวนก็อย่างเช่น 1 2 3 4 แล้วก็เอามา1บวก2อย่างนี้ครับ ดำเนินการก็เท่ากับ3อันนี้ครับ ต่อมามันจำนวนก็มาเป็น เศษส่วน เศษส่วนนะครับ เศษส่วนก็คือ เราก็เริ่มใส่ส่วนเข้าไป1ส่วน2บวก1ส่วน3อะไรประมาณนี้ครับ นั่นแหละครับ แต่ทีนี้ เรื่องของพหุนามก็เช่นเดียวกันนะครับ เราเริ่มเรียนพหุนามมาตั้งแต่ม.1 นะครับ พหุนาม นะครับ โอ้โห จากนี้พหุนามเราก็เรียนไปว่า 2x 2x บวก2เท่ากับเท่าไรอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าพอ พหุนามเนี่ยครับ มัน up skill เป็นในนี่ครับ เศษส่วนพหุนามครับ ซึ่งความยากมันอยู่ที่ว่า มันก็การดำเนินการก็เหมือนกับเศษส่วนนั่นแหละครับ แต่มันยากกว่าตรงที่ว่ามันมีตัวแปร มันมีนู่นมีนี่มีนั่นนะครับ ครับ ครับ
โอเค เนี่ยครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยครับ เราจะเห็นว่า โจทย์เนี่ยมันยาวมาก เราไม่รู้ว่าจะ ในปัญหาของนักเรียนนะครับ ที่ในการทำเศษส่วนพหุนามเนี่ยครับ จะไม่รู้อะครับว่าจะเริ่มตรงไหน จะทำส่วนให้เท่ากันยังไงดีอะครับ ลักษณะของโจทย์อย่างนี้ครับ เราจำเป็นจะต้องแยกเป็น2วงเล็บครับ หรือแยก factor นั่นเองครับ ลองมาดูครับว่ามันมีตัวไหนที่เราจะต้องแยกกันบ้าง เราจะเห็นว่า ตัวที่เราสามารถแยกได้ก็คือตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เอาล่ะครับ เรามาลองแยกกันเลยครับเอาครับ เรามาแยกตัวแรกกันดีกว่าครับ ครูชาวจะลองแยกตัวนี้ให้ดูนะครับ ตัวนี้ นักเรียนก็จะพอแยกกันได้นะครับ ลองมาดูกัน x กำลังสอง บวกด้วย 8x บวก ด้วย15เอาครับ คือต้องเข้าใจหน่อยว่า อัดคลิปใน อัดถือมืออีกมือข้างหนึ่งอัดคลิปอีกมือหนึ่งทำนะครับ ก็เลยอาจจะนี่ครับ เอาครับ ทีนี้เรามาลองดูกันว่าตัวนี้แยกออกมาเป็นอะไร ได้ครับ เราลองแยกออกมาเลยนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า x เนี่ย x กำลังสองเนี่ย ด้านหน้าเป็น ด้านหน้าของไอ้เนี่ยครับ ตัวเนี่ยครับ มันจะเป็นมีค่าเท่ากับ1ซึ่งเขาไม่นิยม เขาไม่เขียนเอาไว้ ไม่นิยมเขียนเอาไว้ครับ แล้วก็แยกออกมาเลย อะไรคูณกันได้1ก็คือ x คูณ x ก็ได้ x นะครับ x คูณ x ก็ได้ 2x x กำลังสองนะครับ ต่อมา ทีนี้เรามาดูว่า มันเป็นบวกบวกใช่ไหมครับ ลองคิดดูว่า ลองมาดูที่บวก15ครับ ตัวประกอบของอะไรคูณกันแล้วได้ บวก15ครับ ลองดูตัวประกอบของ15มีอะไรบ้างครับ มี1มี3 5 แล้วก็15 15นั่นเองนะครับ ลองมาดูกันว่าเราจะใส่อะไรดีนะครับ จากจุดนี้ เราก็จะใส่ จุดนี้ เรามาลองดูทั้ง2ตัวครับ เราต้องแยกออกเป็น2ส่วนครับ คือเราคูณกันได้15จริง แต่ว่าเวลาเอามาบวกลบกันจะต้องให้ได้8นะครับ เอาครับ เรามาทำกัน 3 ลองใส่ 3 กับ 5 ดูนะครับ ใส่ตรงนี้เป็น 5 ตรงนี้เป็น 3 ก็ได้ ลองใส่ดู เครื่องหมาย เราจะใส่อะไร อะไรที่คูณกันแล้วมันได้บวก15
ครูเชาลองใส่เป็นบวกบวกทั้งคู่ ใส่บวกบวกทั้งคู่เป็นไงบ้างครับ ก็คือ เรามาดูกันวิธีการตรวจสอบคำตอบก็คือคูณย้อนกลับว่ามันได้ตรงกับไอ้ที่เขาตั้งเอาไว้ ถ้าตรงก็โอเคก็ได้ อย่างเช่นx คูณ x ได้เท่าไหร่ ก็ได้ x กำลังสอง x คูณ3อันนี้คูณ พหุนามครับ x คูณ3ก็ได้ บวก 3x เอาละ5คูณ x ก็ได้บวก 5x 5คูณ3ก็ได้5คูณ3ก็ได้15บวก15แล้วบวกกันx กำลังสองบวก 8x บวก15เอาละโอเคเงื่อนไขถูกต้อง เพราะฉะนั้นจากจุดตรงนี้เราก็แยกได้เป็น x x บวก5กับ x บวก3นะครับ ด้านล่างครูเชาขอแยกเลยนะครับ ก็วิธีการเดียวกันครับ แยกออกมาครับ ตรงนี้จะสังเกตเห็นว่า x กำลังสองเนี่ย มันไม่มี x กำลังหนึ่งมันไม่มีตัวดีกรีที่เป็น1ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่งงนะครับ เราก็ใส่ไปเลยว่าบวก0 x ลบ1เอาครับ ก็เหมือนเดิมแยกออกมา x บวก1กับ x ลบ1นะครับ เราแยกส่วนแรกเสร็จแล้ว โอเค ส่วนนี้เราจะพักไว้ก่อน เรามาดูส่วนที่ในวงเล็บมากกว่า เวลาเราทำงานเราต้องทำในวงเล็บก่อนนะครับ เวลาแก้โจทย์เนี่ยครับ หลักการเดียวกันเลยครับ 2x บวก7เอาครับ ด้านล่างเป็นอะไร ลองแยกเป็น2วงเล็บดูครับ อันนี้จะยากนิดนึง แยกยากนิดนึง แต่ว่าเราก็ต้องแยกครับ เรามาดูตัวนี้ก่อนเอาละ โอเค เหยียบมานิดนึง โอเคนะ9ส่วน อะไรดี ตรงนี้ครับ ก็คือ ด้านบนมันเป็น 4x บวก12ครูเชาจะลองถอดวงเล็บออกมาดู ลองดึงตัวร่วมออกมาก็จะเป็น 4x บวก3นะครับ โอเค นะครับ เราจะเห็นโจทย์ อย่างนี้ใส่วงเล็บปิดนิดนึง เอาละครับ มาดูตรงนี้กันต่อครับ ตรงนี้จากโจทย์ก็คือ 5x บวก 6x ลบ27 เราจะแยกเป็นอะไรดีครับ เราจะต้องดูกี่ตัวครับเดี๋ยวครูเชาขอเขียนนิดนึง 5x กำลัง2บวก 6x ลบ27โอเค ตรงนี้ครับเราจะเห็นเป็น2ส่วน ส่วนที่เป็น 5x กับส่วนที่เป็น 27 คือตัวแรกที่เราจะต้องคูณกันก็คือ ตัวนี้ครับ ตัวประกอบของตัวนี้ก็จะเป็น 1 กับ 5 ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น 1 3 9 27 นะครับ โอ้โห ทำไมอะไรอะไรมันเยอะขนาดนี้ ทั้ง2ตัวนี้จะมีความสัมพันธ์กับตัวกลางทั้งสิ้นครับ ตัวกลางก็คือตัวนี้นะครับ มีความสัมพันธ์กับตัวกลางทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเวลาเราต้องคิดหลายชั้นอยู่ครับ ลองใส่อะไรดี อันนี้ครูเชาก็ลองไปคิดดูนะครับ เราลองใส่ 5x กับ x ดูครับ ต่อไปเรื่องของเครื่องหมาย เครื่องหมายเรามาดูตรงนี้กัน ถ้าเราใส่ 1 กับ 5 ไปนะครับ เราจะเห็นว่า 1 3 9 27 เนี่ย ถ้าเกิดเราใช้ ถ้าเกิด เราใส่ด้านหลังไป ใส่ด้านหลังเป็น 9 ตรงนี้ 5 คูณกับ 9 ก็ได้ 45 ใช่ไหมครับ มันก็รู้สึกแบบว่า แล้วไอเนี้ยคูณกับ 3 มันก็ได้ 3 บวกลบกันก็น่าจะ 42 กับ 48 ซึ่งก็ไม่น่าเป็นไปได้ เพราะฉะนั้น เราลองใส่ตรงนี้เป็น 3 5 35 ตัวนี้เป็น 3 ก็พอมีโอกาสลบกันได้ 6 เพราะฉะนั้น ครูเชาก็จะลองใส่ตรงนี้เป็น 9 ตรงนี้เป็น 3 ดูนะครับ วิธีเทคนิคการใส่เราก็คำนวณไว้นิดนึงนะครับ ว่าได้อะไรเท่าไหร่ ทีนี้มาเรื่องของเครื่องหมาย เครื่องหมายที่เราจะใส่ จากโจทย์เนี่ย จากโจทย์เขาบอกว่ามันได้ลบ27 เพราะฉะนั้น 27 มันจะต้องมีเครื่องหมายหนึ่งเป็นบวกเครื่องหมายหนึ่งเป็นลบ แต่อันไหนเป็นลบล่ะ อันไหนเป็นบวก เรามาลอง ถ้าเกิดอันนี้เป็น ลบ 15 ก็เป็นลบ 15 แต่นี่เป็น 9 ก็ได้ติดลบ 6 แต่ว่าเราต้องการ ลบ 20 บวก 6x จากโจทย์ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราจะใส่ตรงนี้เป็นบวกเพื่อให้มันได้เป็นบวก 15 ส่วนตรงนี้เป็นลบ ทีนี้เราก็ได้แล้วนะครับ เราก็ แยกทั้งหมดออกมาได้แล้ว ทีนี้ จากขั้นตอนต่อไปนี้เราจะทำยังไงต่อนะครับ ซึ่งมันยาวมาก ครูเชาเองก็ยอมรับเลยว่าเรียนเรื่องนี้มาเนี่ยขี้เกียจทำมากเลยนะครับ เอาครับมาลองทำกันดูเลย จากตรงนี้เราจะ ต้องทำให้ส่วนตัวส่วนมันเท่ากันตามหลักการของเศษส่วนนะครับโอเค วิธีการทำให้เศษส่วนให้เท่ากัน เราก็เอาตัวไหนที่มันมีเราก็คูณเข้าไปตัวไหนที่ไม่มีเราก็นะ ครูจะเขียนเฉพาะส่วนที่เราจะต้องดำเนินการก่อนนะครับ 2x บวก7ใส่วงเล็บไว้นิดนึงกันงง ด้านล่างมีอะไรด้านล่างยังขาดอะไรขาด4ของด้านนี้เราก็ใส่คูณ4เข้าไป บวกกับอะไร9ด้านนี้ขาดอะไร ขาด 5x ลบ9เราก็ใส่ไป 5x ลบ9โอเค ทั้งหมดตัวส่วนตัวดำเนินการส่วนเราใส่ซ้อนกันได้เลยนะครับ ก็จะเป็น4คูณกับอะไร 5x ลบ9วงเล็บแล้วก็ x บวก3โอเค นะครับ ทีนี้เราก็ จัดการบวกกันให้เรียบร้อยนะครับ จัดการบวกกันให้เรียบร้อยเราก็จะได้เป็นอะไรดีนะ การดำเนินการอย่างนี้ก็ยังอยู่ในนี้อยู่ครับ2คูณ2คูณ4ได้ 8x 7 4 28 28x ทีนี้บวกกับอะไร ทีนี้เราก็มาลองบวกกันดู แต่เรายังไม่กระทำไอ้นี่ครับเรายังไม่กระทำนอกวงเล็บนะครับลองมาดู9 9 5 45 45x 9 9 81โอเค ใส่วงเล็บไว้ ด้านล่าง ยังคงไว้เหมือนเดิมนะครับโอเค 5x ลบ9 x บวก3โอเคแล้วเราก็ใส่วงเล็บปิด จากนี้ เราทำไงต่อ เอาละจากตรงนี้เราก็เอามาบวกลบกันตามปกติได้เลยบวกพหุนามส่วนด้านบนนะครับ8บวก45ก็ได้53 53 53x บวกกับ มันก็ติดลบ ติดลบอะไรครับ ติดลบเท่าไหร่เพราะว่าอันด้านนี้มีลบมากกว่า28 81ลบ28ก็เหลือด้านหลังก็เหลือ3 2ลบ8เหลือ6 6มันถูกยืมมา1เหลือ5 53ส่วน53นะครับแล้วก็ส่วนด้วยด้านล่างเหมือนเดิม เอาครับ คราวนี้ ด้านล่างเหมือนเดิม มันยังไม่จบนะครับ โอ้โห มันยังมีอีกชั้นหนึ่งครับ มันยังเหลือไอ้ตัวด้านหน้าอีกนะครับ ที่เรายังไม่ได้ใส่ครับ ครับ โอเค เราก็ใส่ไป โอเคนะครับ ยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับ โอเคนะครับ โอ้โห มาต่อครับ จากตรงนี้เราจะต่อยังไงต่อดีครับ มาลองดูกัน เราจะเห็นว่าตัวนี้มันเป็น 53x กับ 53 เราสามารถแยกออกมาได้อีกครับ โอ้โห มันเป็นซับซ้อน เราจะคิดออกมาให้ดูกันตรงนี้เลยครับ 53 ดึงตัวร่วมออกมาก็จะเป็น 53x x ลบ1โอเค เราแยกออกมาแล้ว ทีนี้เราจะมาทำต่อกัน ทีนี้เรามาทำต่อกันตรงนี้เลยนะครับ ลองมาดูกัน จากตรงนี้เราตัดอะไรได้บ้าง ตัด x ลบ1ทิ้ง ตัดตัวนี้ เหมือนตัดเศษส่วนนั่นแหละครับ ตัวที่ เพราะว่าที่ตัดเหมือนกัน เพราะว่าอย่าง x ลบ1กับ x หาร x ลบ1มันก็เหลือ1เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราสามารถตัดกันได้ครับ x บวก3กับ x บวก3ทีนี้ ตัวที่ยัง เหลืออยู่ เราก็ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนได้เลยนะครับ ตอนนี้เหลือตัวอะไรบ้างครับ เหลือ 53 นะครับ เราจะเขียนตัวเลขไว้ด้านหน้าวงเล็บ ไว้ก่อนครับ เพื่อง่ายต่อการสะดวกต่อการจัดรูปนะครับ มันจะได้ไม่งง โอเค พอคูณกันเสร็จด้านหลังเหลืออะไร เหลือ 4 คูณกับ 5x ลบ9โอเค แล้วก็ x บวก1โอเค จากตรงนี้เราก็จะได้อย่างนี้มาครับ แต่ยังไม่จบนะครับ เราจะต้อง จัดรูปให้มันเป็นรูปของ กำลังสองนะครับ ยังทำต่อได้อีกนะครับมันยังไม่สุดนะครับ โอ้โห มันเยอะมาก53 คูณเข้าไปในวงเล็บเลยนะครับ ตรงนี้คูณเข้าไป 53 คูณ จากตรงนี้ 53 คูณ 5 น้องๆคนไหนที่ นักเรียนคนไหนที่คิดเลขไม่ค่อยเก่งนะครับ ครูเชาก็มีเทคนิคนะครับ เอาครับ มาลองดูกันว่าเทคนิคยังไง เราจะเห็นว่า5คูณ5มันก็ได้250นะครับ เราคิดไว้2ส่วนครับ50คูณ เราก็จะคิดไว้2ส่วนนะครับ เอาละครับ50กับ3นะครับ แล้วก็ด้านหลังมันเป็น5ใช่ไหม50คูณ5ก็เท่ากับ250นะครับเอาครับ ส่วน3คูณ5ก็เท่ากับ15สูตรคูณเราท่องกันได้อยู่แล้วครับ250บวก15ได้เป็น265นะครับ เร็วมาก เอาละครับ ทีนี้มาดูด้านล่างกันโอเค ด้านล่างนะครับ4 5 20ครับ 20x ครับเราใส่วงเล็บไว้ก่อนครับเราคูณเข้าไปในวงเล็บ4 9 36ครับโอ้โห แล้วก็ x บวก1ครับอ้าวครับใกล้แล้วใกล้ความจริงเข้ามาแล้วด้านบนเขียนเหมือนเดิมครับด้านบนสุดแล้วนะครับ มาดูด้านล่างครับ ด้านล่างเราจะคูณเข้าไปในวงเล็บทั้ง2ตัวนะครับนี่20คูณเข้าไปเลยปกติเลยครับแล้วก็คูณเข้าไปครับ20คูณ x ก็ได้ 20x กำลัง2ครับ เอาครับ20คูณ20คูณบวก1ก็ได้20ครับบวก20ครับเอาครับโอเคเขียนผิดแป๊บนึง โอ้ยังลบอยู่ไหนนะโอเคนะครับ20 20x ครับ36คูณ x ลบ36คูณ x ก็ได้ลบ36นะครับ ลบ 36x ครับ36คูณลบ1ก็ได้ลบ36ครับ เดี๋ยวเขียนผิดแป๊บนึง โอเค ทีนี้ก็บรรทัดสุดท้ายก็เอานี่มาบวกกันด้านบนใส่เหมือนเดิมครับ53x บวก265นะครับ โอเค ด้านล่างก็จะเป็น20 20นะครับโอเคลบแป๊บนึง เอาละ 20x กำลัง2ลบอะไรลบ16ครับ20ลบ16ก็เหลือ 16x ครับแล้วก็ลบ36ครับอ้าวครับเราได้แล้วครับนี่คือคำตอบของ เศษส่วนพหุนามของข้อนี้ครับเรามาดูอีกแผ่นหนึ่ง ครูเชาเปลี่ยนแผ่นใหม่ <laughs> มันยาว เอาครับตรงนี้ก็จะตอบเท่าไหร่ครับลองมาดูคำตอบกันนะครับ ข้อนี้ก็จะตอบเดี๋ยวครู ใส่ปากกาไว้เลยครับโอเค ตอบเท่าไหร่เท่ากับเท่าไหร่ครับครับโอเค เอาครับ มาดูตรงนี้กัน 53x บวก265นะครับเอาครับส่วนด้วย 20 x กำลังสองลบ 16 x ลบ 36 นะครับ โอ้โห จบแล้วนะครับ จบสำหรับข้อนี้แล้วนะครับ
เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปการสอนอัดวิดีโอของผมเป็นคลิปแรกเลยนะครับ ก็น้องๆก็จะได้ความรู้เรื่องของเศษส่วนพหุนามไปนะครับ วิธีการทำโจทย์วิธีการแก้ปัญหาแต่ละข้อวิธีการคิดแต่ละวิธีนะครับสำหรับโจทย์ข้ออื่นๆเราก็ครูเชาก็จะนำเสนอในคลิปถัดไปนะครับ ก็ยังไงอะครับ ขอบคุณที่ ติดตามรับชมมาจนจบคลิปนะครับ <laughs> เพราะถ้าดูไม่จบก็คง ไม่มาดูถึงตอนนี้ครับ ยกเว้นกอนะครับ ก็โอเคนะครับ เอาไว้คราวต่อไปครูเชาก็จะนำเสนอคลิป การสอนการแก้โจทย์ปัญหาใน โอกาสถัดไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ